สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่หญิงก็จะมา พาเลาะนะคะพาเลาะอีกแล้วนะคะ นี่ก็เป็นผักอีหุ่มนะคะ เขาบอกว่ากินกินดิบได้ เขาบอกว่ากินดิบได้นะจ๊ะ อือหือ มันหวาน หวานมาก แล้วก็ มีผักอีตู่ นะคะ อันนี้แมงลักนะคะ หรือผักอีตู่นั่นเองนี่กะเพราแหล่เด้อ กะเพราแหล่แต่ว่า แต่ว่าใบมันเขียวไม่ไม่แหล่ อันนี้แคนะคะ แคไข่แคเรา เราต้องแคกันนะคะ มีหมดเลยนะคะ สิ่งที่เรากินในในสวนครัวนะคะ มีหมดเลย ก็มี ข่าตะไคร้ อืม มะแขวงนะคะมะแขวง แล้วก็ละกอ ละกอก็จะเป็นต้น ลูกเละๆนะคะ ไปจ้า ก็มีต้นกล้วยด้วยนะคะ ต้นกล้วย เราจะพา ลุยป่ามันนะคะป่ามันไปที่เหมือง นะคะ เรามาดูกันเนาะ ก็นะคะ วันนี้เราก็จะได้มีกิจกรรมอีกแล้วนะคะ ก็คือเมื่อกี้พายุเข้านะคะฝนตกนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าได้น้ำเยอะเลยนะคะ แล้ว แล้ว ก็ นะคะ พี่เขยของสาววันนะคะ ก็ได้ไถนาไว้ นะคะไถนาไว้แล้วก็วันนี้ก็จะมีกิจกรรมไปถอนกล้ามาอีกนะคะ ถอนกล้ามาเพื่อจะได้ดำไร่เนี้ย นะคะ ไร่เดียวนะคะ ประมาณ กี่มัดเดียวแล้วก็จะได้มีการแซมตรงนี้คือคือดำตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเย็นนี้นะคะเดี๋ยวเรามาชมกัน ในระหว่างที่รอนะคะ เราก็ เราก็มาดูบรรยากาศข้างหลังนะคะ มี ภูเขานะคะ นี่สวยงาม มากๆเลยนะคะ สวยงาม ก็มี ข้างล่างก็จะเป็นไรนาอีกนะคะ ซึ่งเขาดำเสร็จแล้วเนาะเขาดำหุ้มแล้วนะคะ ก็ ลองดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน
บ่ยากไหน
ไปค่ะ ลุยค่ะพี่น้อง นี่ไปกับสวรรค์นะคะ ลุยกันเลยจ้า อันนี้กันน้ำไหมคะ
กัน กันน้ำออก
<laughs> เสร็จ <laughs> นะคะเพราะว่า <laughs> อยู่กับน้องหญิงที่ไรนะคะก็จะแบบว่าหัดว่ายน้ำนะคะเพราะ พี่หญิงก็จะทำให้ทุกเครื่องนะคะ เราก็จะเป็นครูสอนว่ายน้ำอยู่เรื่อยค่ะ จับทันก็ทันไม่ทันก็คือไม่ทันนะคะก็ตรงตัวอยู่แล้วนะคะ โอเคเราไปกัน หนทางยังอีกไกลนะคะพี่น้องป้องปายเดี๋ยวเรามาชมกัน
น้ำค่ะเดี๋ยวเราจะเอาขี้ฝุ่นออกนะคะ
นี่นะคะ
อยากทานแล้วบอกกัน
อันนี้คือยังค่ะต่อเนื่องแล้ว นี่จะเป็นร่องน้ำนะคะที่ มันจะมี ที่ขยะนะคะตันทางน้ำนะคะไหลไปที่ทุ่งนาเนาะ นี่นะคะพี่เขยน่ารักมากเลยนะคะเพราะว่าถ้าฝนตกปุ๊บได้น้ำปั๊บ จัดเลยนะคะคือคือถ่ายเลย เรามาช่วยกันช่วยกัน เราไม่นิ่งดูดายนะคะ ทางใดที่เธอจะมีน้ำ ดำนา ทางนั้นจะมีฉันคอย เอาออก เธอเป็นควักน้ำฉันจะเป็นพาลง คนละเรื่องคนละเพลงแล้วนะคะ ในค่ายเพลงนะคะ อุ๊ย นี่โอ้ยตัง
ขวัญลงมา
จ้า ไปเลยค่ะเราจะไปไปกันนะคะคุณก็บอกว่าถอดถอดเกิบด้วยนะคะ อ้าวแม่เจ้าทำไมมันลึกแบบนี้
อย่าลงมายังวะ
ไปเลย
แม่ถือเกือบเอาบ่
จ้า ไปด้วยจี เหยียบอะไรไม่รู้ลื่นมาก <laughs> แม่เจ้า นู่นนะคะ มีพันโลงนะคะอู้ อะไรก็ไม่รู้
เอาเด้อระวังเด้อ
ระวังค่ะระวัง ก็ คือไปสุดๆเลยเหรอพี่โอ้ my god
มันมันต้องหาที่เยอะพ่อนะมันตันที่เยอะมันตันมันลงไขมันนะ มันมันมีเป็นโหเลย
ผม
นี่ต้นอะไรเนี่ย
นี่ต้นอะไร
ต้นอะไร
ไม่รู้ค่ะ ต้นอันนั้นน่ะ ต้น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 ข้าวบาเล่น่ะ
ต้นไม้กวาด
อะไร อ้าว
เนี่ยค่ะไม้เอ็ดไม้ขั้นฟอยนะ
อ๋อเหรอ นี่นะคะคือต้นไม้กวาดนะคะ สาวกรุง
ต้นแขนต้นแขน
ต้นแขมไว้สั้นวะ นี่คือต้นแขมนะคะต้นแขมเคยเห็นไหมที่เรามาถังไม้กวาดนะคะ ก็คือตอนนี้กำลังเริ่ม เริ่ม เริ่มป่งยอดนะคะ น้ำแรงมากเลยนะคะจากจากคุณ
จากภูเขา
จากภูเขานะคะดู อู้น้ำธรรมชาติมากๆเลยนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ฝนตกค่อนข้างแรงนะคะแต่ว่าตกแป๊บเดียว น้ำไหลหลากมากๆเลย มาอีกแล้วนะคะต่อเนื่องนะคะภาคสอง อี พี สองนี่ก็คือ นู่นนะคะ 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 ขยันมากนะคะขยันมากคนนี้ขยันมากนะคะทำทั้งวันนะคะไม่บ่นไม่ก่นไม่ด่า น่ารักยิ้มตลอดนะคะเออ ถ้าใครได้ไปครอบครองนี่ โคตรของโคตรของโคตรโชคดีนะคะ แต่เราจะมาทางลัดกัน
โชคดีเหรอคะ
โชคดีมากค่ะ เนี่ยนะคะเขาจะขยันมากๆเลยนะทำทั้งวันเขาทำทั้งวันไม่บ่นไม่ก่นไม่ด่านะคะดูปากนิชาไม่ด่า
เงินนะไม่ได้
<laughs> น่ารักน่ารัก ก็คือรวมๆแล้วอ่ะโอเคค่ะ ก็ในใจนะคะก็อยากได้มาครอบครองนะคะแต่ต้องถามใจเขาด้วยนะคะว่าเขาอยากจะครอบครองเราหรือเปล่านะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ นี่นะคะเรามาเจอต้นตอของ ของน้ำที่มันไม่ไหลนะคะก็คือ ขี้เหงื่อนะคะหรือเศษ หญ้านะคะมันก่อตัวขึ้นมานะคะมันไหลมาตามน้ำเนาะแล้วมันทำให้ทำให้น้ำไหลไปในทางที่ที่ทางอื่นนะคะเข้าไปป่ามันหมดแล้วนะคะตอนนี้เราก็อย่ามัวแต่ฝอยนะคะจัดการเอาขี้เหงื่ออัน อันกองเท่าบ้านนี้ออกนะคะ เอายังไงยังไงแม่มึง ยังไงก็คือเอ๊ะโอ้โหแม่เจ้า คะ เอาอันนี้ออกใช่ไหม เอา เอาเดี๋ยวก่อนเหรอ Look at this นะคะก็คือแบบไหลหลากมากๆเลยเพราะมันไปทางนู้นเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวผู้จัดการมานะคะว่าผู้ผู้จัดการนี้รู้จักทางน้ำดีนะคะ ว้าวดูแล้วเขาจะล้นออกทางนู้นแล้วก็ไปป่ามันทางนู้นนะคะ นี่นี่ผู้จัดการใหญ่ก็คือทำแบบนี้ นี่ ยกออกทั้ง นี่นะคะ นู่น โอ้โหแม่เจ้า ตอนนี้น้ำแบบว่าไหลหลาก เยอะมากนะคะ พี่ถ้าเราขึ้นไปในเหมืองนี่ก็เป็นน้ำน้ำขุ่นๆแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่
ไม่ใสเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้นะคะ
มีฝนตกวันแรก
วันนี้นะคะดีใจกับป้าทุ้มนะคะกับ ลุงเขยด้วยนะคะเพราะว่าวันนี้เราจะได้ดำนากันแล้วนะคะเราจะมาดำช่วยป้าทุ้มกันนะคะไปถอนกล้าแล้วก็ดำนาแทนให้ให้ให้ช่วยแกเนาะ เราเป็นคนดีมีน้ำใจนะคะ ไม่สวยนะคะแต่น้ำใจนี่งดงาม ก็คนอย่างนี้ค่ะ จะใครล่ะ นี่นะคะ ก็มีวิธีล็อกกรฝั่งหนึ่งนะคะ ก็คือการ เอามาทำให้ ทำให้น้ำมันไหลไปทางนู้นช้านะคะ แล้วก็ปิดทางน้ำทางนู้นโห ผู้จัดการเรานี่แบบสุดยอดจริงๆนะคะ ตอนนี้ไปปิดน้ำทางนี้ด้วย เพราะว่าอะไรไหม เราจะเป็นคนที่ ที่ขี่น้ำ เราไม่ให้น้ำออกจากทางไหนเลย เราร่วมด้วยช่วยกันนะคะ พี่น้องดูสิว่า
ควันควัน
คะ
ยกได้อยู่บ่นี่นะ
อืมเอาไปทางไหน
เดี๋ยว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 
อันนี้ก็มีอย่างเดียว
เอาไปทางนี้
ไปทางเดิมชี้ก่อน ไม่ดูทางนี้อ๋อ
ไปทางนี้
เอ้ยเออ
ได้บ่ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ ปล่อยสิ อันโคนเท่าบ้านนี่แม่หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง พอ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  พี่ดูรูปการมันด้วยพี่ดูรูปการมันด้วยไม่ได้เอาลง
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะมันเป็นอันใหญ่ค่ะมันไม่ใช่อันน้อยๆค่ะ นะคะ หรือว่าหนูจะให้หนูหนูอันนี้ปะไอไอ ไอเอาอะไรไปสอดปะ จะไปสอดเลยเดี๋ยว เอาอะไรไปสอดอ่ะ
ไม่ได้
หึไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้หนูเห็นอันใหญ่ๆอยู่ นี่นะคะภูมิปัญญาของคุณ คุณสาวันนะคะก็ มีไม้ค้ำไว้นะคะคือ ทำยังไงก็ได้ให้น้ำนี่ไหลลง ไปไร่นาให้มากที่สุดนะคะ นี่เห็นไหม นะคะ นี่นะคะก็ไม่ได้มีแค่น้ำอย่างเดียวนะคะที่สำคัญนะคะ ภูเขาและ แสงแดดก็สำคัญนะคะ ตอนนี้
มองนี่เนี่ยเป็นห้องน้ำ
คะ
จับ จี พี เอส แล้วมองนี่เนี่ยเป็นห้องน้ำ
อ๋อ นี่เป็นทางน้ำนะคะ
ป้าป้าไปต่อ
ไปต่อเหรอคะ เราไปขึ้นข้างบนกันค่ะไปเลยจ้า